คือว่าเมื่อกี้เนี่ยว่าแบบ กดมันมีปุ่มอะไรกดทับ E ไว้แล้วมันกระดิ่งหน้าลงอ่ะ คือมันเป็นอย่างนั้น
บัก แบบ 100% 200%
โอ้ยขนาดประตูกด E รอบเดียวแต่มันเปิดให้สองรอบอ่ะ แหลกขนาดไหนอ่ะ
ชีวิต เดี๋ยวผมต้องไปซ่อมไฟล์เกมละไม่ควรจะตั้งชื่อคอนเทนต์เลย อัปเดตครั้งใหม่เปิดใหม่และบั๊กใหม่ที่มากกว่าเดิม
เออ <laughs> แล้วมันก็ตัดจอนะกูหันหน้าลงให้เห็นด้วยเนี่ย
ตอนนี้คือมึงมองแมปในมุมมองอีกมุมนึงอะ
ไกลไกลมันยังชัดอ่ะมองจากไกลคือแบบ
เออมึงเล่นเกมมีเดียมอยู่ป่ะเนี่ยแบบสองมิติอะสองโลก
เออ
มีเดียมอะ เออถ้ามึงกดโลปานตีตอนนี้ก็ได้เลยนะ
ปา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 ได้ปาได้
อะไรเหรอ
ปานตีเลยปานตีปานตีลงทับเอง
ปาได้ปาได้
ลงทับแล้วก็เอาโล่ใส่อีกทีนึง เออ โดนไหมโดนไหมโดนไหม
มันไม่ขึ้นเลยเอาพี่เนมหลุดอ่ะ
พี่เนมไม่ อะไรเนี่ยเออขึ้นเลยขึ้นมาเลย
มันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นได้แค่ทางนี้
เนมเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมันก็แดง ไม่นะ มันอยู่ในบ้าน
โอ้แล้วจอยไม่ได้
เดี๋ยวของเยอะ
รอดูวงรอดูวงรอดูวงมันได้ กูไม่บ้าน ก็แตกก็แตกก็แตก เอามันเอามัน ใต้บ้านเราด้วย ไปไหนแล้ววะ โอ้ เอ้ยโดนมันโดนน้ำไม่รัว โดนเกาะโดนเกาะไปเลย ไอตัว โอ้กูเจอไปแล้ว
ฟังดิ
เว้ยอุ้ยมันยิงได้ไงวะคนจีนด้วย ทีมล็อก อุ้ยมันยิงโดนได้ไงอะมุมมันได้เหรอ
โปรไง
อยู่นี้ อาเฮือแตกแน่ เฮ้ยมันยิงไงวะข้อดูกัน อันตี้มึงมาอย่างเนี้ย เออมันมาแล้วเออมันมาล่างมาล่าง เออ ไม่นะ โนพี่เนียมโดนวง
เออ
โอ้พี่เนมหลุด นิดเดียว
Yeah, boy.
เหมือนว่าจะเจอตี้สองหรือสองตี้
เฮ้ย เตายังอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยเราลงตรงนี้เอิร์ธ เฮ้ยมีคน
เอ้ยไอ้ปืน
ล็อกหนึ่ง101
นั่นแหละสวยในการ last shot ที่ดี การ last shot ที่ดีต้องทำอย่างนี้นะพี่
ใช้หมัดที่ดีไง
มันคือการ last shot พี่
หา เพื่อนที่ดีต้องใช้หมัด
เรื่องที่ดีต้อง last shot
Sentinel Sentinel หาเปล่าไม่เอาเอาแล้วนะ
เอ้ยใช้ซีนี้ไปเลยเก่ง snipe ผมใช้มันว่ามึงเล่น
อ่ะ
snipe เก่ง
แล้วไอออก
รู้สึกว่าตอนนี้ฟรายกับโปเตโต้มากเลยนะ
เฮ้ย
หายไปตัว
มันแค่ดักหน้าไว้เกมเนี้ยมันมีไม่มีอะไรมากเลยคือแบบ คือ snipe แค่คลิกมันก็ถึงเลยถ้าดักหน้าถูก อุ้ย
หายไปตัวหนึ่งออกเทนหาย
อะโอเคเนาะมันน่าจะ
เอ้ยอันนี้ดีกว่า
ล่วงหล่นมาแล้ว
แต่มัน ได้ยินเสียงกะเพราออกเทนอยู่นะ
เฮ้ยเล่นแต่ไม่มีกระสุนไหลเลยชีวิต
เนี่ย
เอาไปเอาสุดอะไรไป
อะไรสักหน่อยเอาหน่อยเดียวเฮ้ยนี่ไง ก็แตกตายเลยมันชื่ออะไร
เอ้ยเมื่อกี้ภาพบั๊กเลย
มันชื่อแบบเป็นตัวตัวเดียวเฮ้ย เออที่เตอร์ตี้เจ้าวิงแมนเนี่ยเกินกาเลย ดอกเอาระเบิดทิ้งเลยสัก
3030อยู่นี่นะจ๊ะ
ก็มีละซับ
ถ้า3030ใส่ Hammer Point ได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก
โอ้โหพี่น่ากลัวน่าเกลียดอันนั้นน่าเกลียดเกินพี่ถ้าอาซูซัมซุงมันใส่ Hammer Point อ่ะก็คือไม่ต้องเล่นปืนอะไรแล้วอ่ะเพราะมันจะยิงจากนัดละเท่าไหร่
ชาร์จยิงเอาอย่างเดียว
ไม่มันไม่ได้ชาร์จยิง Hammer Point คือเวลาคนไม่มีเกราะมันจะยิงบวก damage ให้เลย แต่แบบเวลามีเกราะมันก็จะยังจะเป็นแบบ ยังไงอะ damage ก็ยัง 14 เท่าเดิม
เนี่ย แบบ จริงอะ
แต่ถ้าโดนแบบโดนตัวเต็มๆก็ อะไรนะประมาณเท่าไหร่มันบวกไปเท่าไหร่พี่
น่าจะ
มันคือ
50 60อะ
Hammer ไม่ใช่ Hammer Point อ่ะถ้าเราใส่ P20 อ่ะ P20 มันนัดละเท่าไหร่นัดละ14 15
อ่ะพอใส่ปุ๊บ 35
ใส่ปุ๊บนัดละ35โดนเนื้อ บวกไปประมาณ20ก็ damage
เอาใครก็ได้สร้าง medkit ให้ในอันหนึ่ง
ได้ คือมันบวกไปตั้ง20 damage อะแล้วมันก็คือมันก็ยิงนัดละ35แล้วมันก็สเปรย์ด้วยพี่น่าเกลียดเลยนะบางที
เพราะว่า
Medkit กับ เกาะกลางอันหนึ่ง
ไม่คิด ก็กลางนะไม่คิด
ฝากหน่อย เออ
วง
เล่นรอไปเล่นฟิว6
คืออยากเล่น God of War ภาค
ภาคล่าสุด
ต่อไปอ่ะเออภาคต่อไปอ่ะอยาก
ภาคใหม่แร็กนาร็อก
เออ
เป็นภาคที่เคโทสจะไปตบเทพเจ้าของทอ
ตบกับทอ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะมันคือที่เคโทสในภาค3เนี่ยคือเราไปดูผ่านๆมาคือที่เคโทสมันไปฆ่าพระเจ้าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทำเพราะไอ้นี่ใช่ป่ะ มันโดนหักล้างหรือว่าอะไร ไม่แน่ใจอ่ะคือจำไม่ค่อยได้แล้วว่าในเรื่อง
มัน ไงอะพระเจ้ามันฆ่าพี่ของมันเนาะ
อ๋อ ซุดใช่ไหม ซุดเป็นพ่อเคโทสใช่ป่ะ
มันเป็นเหมือนพ่อเลี้ยงอะ
พ่อเลี้ยง
ไอ้เฮียสุดนั่นอะ
มันเลวขนาดนั้นเลย
เออ
เลวอ๋อเลวมากเลยใช่ป่ะ
บงการทุกอย่างให้สัตว์ในเรื่องอะ
อ๋อ โอเคเลวแบบเลวที่สุด
เฮ้ยบักเอ้าเอ้าเอ้า แม่
เฮ้ยแต่เราชอบที่แบบว่าอะไรนะไอ้เคโทสมันกลับ
ไม่ดีเลย
ไปอยู่ใน
I need an extended light mag.
back to ไอ้นั่นน่ะ กลับไปอยู่แบบสงบสุขอะกับลูกชาย
แต่กูเกลียดลูกชายตอนที่มันที่ลูกมันรู้ว่าพ่อมันเป็นพระเจ้าแล้วมันก็เป็นพระเจ้าอะ
โอ้ย อืม โลกมันจะกลายเป็นโลกิเหรอ
ยังเหอม้อยเลยสัตว์
โลกมันจะกลายเป็นโลกิเหรอ หรือว่าโลกมันคือโลกิ
ไม่ยังเหอม้อยเลยเชีย คือกูจำไม่ได้แล้วมันกลับเป็นเด็กดีเหมือนเดิมหรือเปล่าลืมไปละไม่ได้ดูนะ
ไม่มันเป็นดีดีเหมือนเดิม แต่คือประเด็นคือมันเป็นโลกิในคำทำนายใช่ไหม
อืม
โอ้ยไกลๆเลยไกลๆเลย
แต่กระพักสร้างก็สร้างตำนานมันคือการควงจอยในตำนาน
เออ
มันควงจอยอย่างแบบว่าปุ่มมันแต่ละปุ่มที่มันโคตร advance
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมพวงจอย
เสียงข้าง
โอ้ยยิงกันโอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ ulti ผมได้ละ พี่ผมได้แล้วยิงกันเสร็จแล้วดิเฮ้ยผมว่าพี20 20มันใส่เห็นลูกพออยู่พี่ ผมมันใส่เห็นลูกพอ
ๆเดี๋ยวใครหิว
เพิ่งสังเกตว่ายังใส่เกาะข้าว
แค่นี้แหละ อย่าเพิ่งรุด
Clown spotted over here.
ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่อันนี้ตีใหม่ไปไป
นี่ใหม่ใช่ปะ โอ้
เดี๋ยว
โหยิงแตกเยอะเลย อยู่ข้างบน
อีโวชิล
Got me eye on an enemy nearby.
เอาไงเราขึ้นไปก่อนนะ
ขึ้น ยืนข้างบนไว้ก่อนมันยิงกันอยู่ข้างบน โอเคอันตี้นี่ใช้อันตี้ ห้าผมห้าจุดก่อน
ลวง
Another load incoming.
มาร์คด้วย นะ
Sky's about to
เดี๋ยวใส่
reload.
โอเคเราเจาะไม่ ได้ละ
Here comes the old knuckle cluster.
ดาว
<laughs> โดนคัตเตอร์
โอเคจัดการหมอให้ละ
ข้อหิวใช้ฟินิกซ์เลยนะ
Using a Phoenix kit.
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง มีมันเรามาเติร์ได้ดีเรามาเติร์ทุกจังหวะ
อย่างมันไม่ได้อยู่ข้างในมันอยู่ข้างนอก
ใช่อยู่ข้างนอก
มันอยู่นี่อยู่นี่
เออ รีบค่าจะได้ช้อปปิ้ง
กำลังไป
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่
เจ็บเจ็บเจ็บเอาเทนเจ็บ
โดนระเบิดดาว
เดี๋ยว
ต้องมีอีกว่ะต้องมี
มิก
Keep eyes on the new kill leader.
นี่ไงพี่เนม ผมกำลังไป ผมเห็นละ
ได้R301 ทองมาวะ
The ring's far and she closes in a min. Pedal to the metal. Shot at.
Launch me knuckle cluster.
โอ้ย
มอบตัว
ระเบิดประทัด ผมเรียกว่า skill ระเบิดประทัดแล้วกัน โอเคเราไป loot ต่อเถอะ ได้
ปาระเบิดปาสตาร์ใส่ประตูละ
อักซา เดี๋ยวผมยิงต่อเดี๋ยวผมยิงต่อ
Frag away.
อุ้ยโอ้โหมันดีดเกิน
Firing frag.
มันอยู่บนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันอยู่บนบ้าน
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอเคกันมาแล้วอยู่ข้างบน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไป
โอเค
มันอยู่ตรงมันอยู่ข้างบน
ยิงโดนนัดหนึ่ง
อย่าไป
เนื้อดาว โดนเนื้อต่อย
เดี๋ยว
ตายที
เสียนคิกเนี่ย
ยากอะไรเลย
รีบรู้เพื่อที่สุดท้ายมันมีอะไรนะเพื่อที่สุดท้ายมันมีไอ้
เฮ้ย
คาร์เบอร์
นั่นอะไรนะคาร์เบอร์อย่าอยู่นี่
เซียนคิกทีเดียวเลย
บอกแล้วว่าให้ยิงเสร็จเตะมีอีกที่ไม่พอดีมีตรงไปเอา
เฮ้ย โอ้
Bloody Joker over there.
มีคาร์เบอร์ เราปล่อยเราไม่ต้องเราแค่มาวิ่งมาเฉยแล้วก็หายตัวไป
มันเห็น
มันใช้ปืนอะไรยิงอะ
ยิงแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
โอ้
30อะ
ยอุ้ยสแปม
ตบงาน
โอ้ย โอ้โห
ไปอาติไป
โคตรแรงเลยปืนมันล้าง
หลังมาไหมนะจบแล้ว
เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้ว
จบแล้ว มีตัวเข้าข้าง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เฮียวันเฮียวันเจอกูไว้ ดาวสอง
สวย เอิร์ธเอาเลยเอิร์ธตัวบน ก็แตกตาย
สามโอ้โห
เก็บ3ตัว triple kill เฮ้ยไอ้เฮมฮอกอีกแล้วไอ้ปืนนี่โอ้ยโน ดูมุมมันแต่ละตัวดิ เฮ้ยก็แตกดาวสวยเอิร์ธโอ้โหปืนอะไรเผาเลอะ2ตัวพี่เนมช่วยเอิร์ธพี่เนมช่วยเอิร์ธพี่เนมช่วยเอิร์ธ
มาช่วยแล้วอุ้ยคาร์เบอร์มาเอาคาร์เบอร์มาเอาคาร์เบอร์
ต้องช่วย ไม่ขับเบอร์ระยะใกล้ยิงโดนยากพี่ช่วยเอิร์ธเอิร์ธดาวเอิร์ธสวย เอ้ยเอิร์ธตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายใช่
ดาว เฮ้ยเราโกงท้ายเกมเว้ย
พวกเรามีส่วนร่วม
ท้ายเกมอ่ะ
เออจู่ๆมาฆ่าไป4ตัวพี่เนมก็ฆ่าไปอีกแล้วจู่ๆนี้
หกหกมั้ง
อะไรวะเนี่ย
You are the Apex Champions.
ยือก็โกงท้ายเกมเว้ยเอาเป้าบักท้ายเกมโอ้ย
1,500ยังเยอะ นี่5 4 5 6โคตรสวย
โอ้
โอ้พระเจ้า
เอ้ยอยากจะบอกว่าภูมิยาเห็นเป็นแค่แบบภาพแปะ .png แปะภูมิยา <laughs>
โอ้โหพอดี ดีนะ
ปานี่
มันมีบ้านหาวเนี่ยพี่มันมีบ้านหาวนะ
ที่มันไม่มีลองปานี่ไปดิ
นั่งนั่ง
มันไปทรมานมันไปทรมานน้องมังกรพี่
เออ
โอ้
เฮ้ย
เอาจริงดิการ stealth แบบ10 เต็ม 10อ่ะ โอ้ชมจริงทีหนึ่งคุณ
อย่างน้อยก็คนหนึ่งวะ
อ้า
อ้า
ชุบที
อ้ายยายยา
จะ stealth ใน
แอบไปแล้วไม่ได้
มาแล้ว
มาแล้ว
อ๋อไม่ใช่ลีด้วย
โอ้ยแตกแหลก
ลีกับแม็กสตีฟ